ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อออกติเนาะ อ่าพ่อใหญ่ติแม่แสงทวีสมสนิทจาก USA ขอถวายปัจจัย อ่าสร้างวัดสร้างวาช่วยพระอาจารย์นี่แปดล้านห้าแสนสามสิบสองพันกีบ อันนี้ฝากมาแต่ต่างประเทศพุ่นได้ แต่ก้อนแล้วก็ฮับเป็นเจ้าภาพยอดโซฟาเนี่ยนี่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 ตั้ง power อยู่พุ่นเนาะ เออวันนี้ก็ยังมีจิตศรัทธามาร่วมต้อนยอดอีก อ่าขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อบุญน้ำคำสู้ให้เราสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อบอกเราได้รวยแล้วอย่าลืมลูกหลานไหน เอออย่าลืมพระอาจารย์ไหนสาธุ โอ้เมื่อนี้ก็มีแม่ออกนี่ได้มาเป็น แม่ออกพิษสมัย
เป็นตัวแทน
เออ เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นไอ้สายบุญนั่นแหละว่าซ้ำๆเป็นสะพานบุญ ขนาดสะพานข้ามน้ำข้ามห้วยก็ยังมีอันนี้สะพานบุญ
กลุ่มบุญญาลินนี่แหละ
เออเมื่อนี้ก็เลยมีจิตศรัทธาเนาะ อ่าเป็นตัวแทนก็คือมีเจ็ดแปดคนเลยล่ะไอ้ซุ่มพอออกไม่ออกนี่แม่นมาบ่ฮอด ก็เลยฝากปัจจุปัจจัยผู้สิบผู้ห้าผู้ร้อยผู้เอ่อกินตามกินตามท่านนะว่าซั่นซะตามมีตามได้เนาะเออเพราะว่าอย่างเพราะว่ายังบ่ทันถึงรถตู้เด้เพื่อกับมากินมาทานตามกำลังศรัทธาห้าสิบดอลลาร์ร้อยดอลลาร์นี่อย่างแม่ออกอ่าแม่ออกวิ วิวิลานงแม่ออกบุญทวีอ่าแม่ออกอ่าบุญมีแม่ออกตาลแม่ออกอ้วนแม่ออกอ่าทวินแม่ออกแต้มนี่ก็ตามซื้อนี่ละเมื่อนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินกีบก็เจ็ดล้านสี่แสนสี่สิบห้าพันกีบพระอาจารย์ฮับให้แล้วเด้อคำคูณร่ำรวยร่ำรวยได้